สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมกับ เช้านะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับเนาะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆก็คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่า ปังๆนะครับพี่ๆทั้งทั้งรอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกติเนาะก็มาทั้งทั้งทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับอาจจะไม่มาตัวเน้นแต่ก็มาตัวเจาะแล้วก็มาสายรูดนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ในรอบเช้านะครับพี่ๆ วี ไอ พี นะครับผมให้ห้ากับเอ้ยให้เก้ากับสามไปผลที่ออก สามหกหกเก้าหกนะครับของเราตัวเจาะไม่มาเนาะแต่ใคร เอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าหกนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับให้ห้ากับเก้ารูดห้าผลที่ออกหกสามสี่ห้าสองอันนี้ก็ตัวเจาะไม่มาแต่ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสองนะครับ ก็ในรอบ วี ไอ พี เนี่ย มาสายรูดหมดเลยเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับหุ้นปกติเช้าผมให้เด่นสี่รูดหกนะครับผลที่ออกห้าห้าเก้าหกห้า อันนี้ก็ใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หกห้าตรงๆเนาะ แต่เสียดายที่ไม่มาตัวเจาะนะครับ ก็มาหกห้า ส่วนในรอบบ่ายให้แปดกับหนึ่งรูดหนึ่งนะครับผลที่ออกศูนย์ สาม แปด แปด หกในรอบบ่ายสายรูดไม่มาเนาะแต่ว่า ตัวรองนะครับเนาะเลขเด่นแปดนะครับใครรูดที่แปดเนี่ยเด้งบนล่างครับเข้าไปที่สามแปดแปดหกนะครับเนาะ ส่วนใครที่ตามตัวเจาะเข้าไปที่แปดสาม สามแปดนะครับมาในตัวกลับ ก็ถือว่าปังๆเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับในรอบหุ้นปกติ ส่วนแนวทางของวันที่ ยี่สิบ นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ เพื่อนใหม่นะครับเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะหรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่หน้าหน้าโปรไฟล์ YouTube ผมเนาะก็ จะมีคำว่าเรียกว่าช่องชุมชนเนาะก็ เข้าไปตรงนั้นนะครับแล้วก็ไป ไปไปเพิ่มเพื่อนตรง คิว อาร์ Code ได้นะครับเพราะว่าผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้แล้วเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับเช้า นะครับเช้าผมให้เด่นไปที่เลขสี่แล้วก็เลขแปดนะครับพี่ๆสายรูดเลขสี่นะครับ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้านะครับ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า สามตัวผมให้ไปที่แปด สี่ หกนะครับ อันนี้รอบเช้า วี ไอ พี นะครับผม ส่วนแนวทางในรอบบ่าย บ่ายผมให้ เด่นไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขสาม สามห้า สามหก สามศูนย์นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับผม สามตัว เจ็ดสามหกนะครับ นะครับผม อันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับเนาะเช้าบ่ายนะ ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับ เนาะในรอบ วี ไอ พี ส่วนแนวทางนะครับ ส่วนแนวทางในรอบหุ้น ปกตินะครับพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ ส่วนในรอบหุ้นปกติ ในรอบหุ้นปกติเช้านะครับ ผมให้เด่นไปที่เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆ หนึ่งก็จะมีในที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับอันนี้เลขเก้านะครับพี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ สามตัวนะครับเจ็ดหนึ่งเก้านะครับผม นะครับอันนี้ในรอบเช้าหุ้นปกตินะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ แนวทางในรอบบ่ายให้เด่นไปที่ สี่ แล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข เจ็ดนะครับผม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ สี่เจ็ดศูนย์นะครับ นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ ท่านใดชื่นชอบในรอบเช้าหรือบ่ายก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งเด้งเด้งเนาะเหมือนเมื่อวานนี้ก็แล้วกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ทั้งรอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะครับก็มานะครับก็ยินดีด้วยนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ